นี่นะวิถีไทยบ้าน <laughs> ฝนตกก็ต้องหลบฝน
โอ้โอ้ เดี๋ยว พูดได้บรรยากาศด้วยล่ะ
อืม
<laughs> เออบรรยากาศวิธีบ้านๆนะ
อืมไม่เห็นบ้านเนาะ
บ่
น้ำล้นน้ำมันขึ้นมาอย่างนี้
พ่ออยู่ นั่น
ไม่ไหลมาเรื่อยๆ ขนาดมันแข็งแล้วมันยังบ่หยุดบ่หยดบ่ซึมเลย ตอนซึมมันมันเรือมา ถ้าลมใช่ ถ้ามันอยู่ใจใช่ เฮ้ยมันลงมาที่หัวจอมมันเหมือนแล้ว
ดีมันบ่มีลมอะเนาะนะ
เออดีที่บ่มีลมเนี่ยถ้ามีลมแล้วอยู่ยากเลย
นั่นน่ะ อยู่ยากซาดเบิดนั่นน่ะ
เฮ้ย มีลมแล้วอยู่ยาก โอ้บ่สู้ปีหันหรอก จอมกับตาไข่นั่งจองห่มกันอยู่เนาะค่อยลงงมหอยวะ
สบายเลยลงงมหอย
เอ้าลงงมหอยแล้วบ่รู้แล้วมีห่มลมมีไอ้ยังอ่ะ โอ้ ตาไข่กับจอมนั่งจองห่มกันอยู่ก็ ก็ไม่ขึ้นมาจากเทือกเอาค่อยไปรู้เตี้ยวะ คนงมหอยอยู่วะ
โอ้คือสิเล่นโดนเติบอย่างเนาะ
โดนเติมนะเพราะว่ามันบ่มีลม
เออ
ถ้ามีลมบุดเดียวเขา
แม่น
ถ้าบ่มีลมไม่โดนเติมคน
มีมีลมแป๊บเดียวผ่านนะบ่
อืมเออถ้าลมพัดมันบุดเดียวผ่าน ถ้าบ่มีลมนี่ โดน ต้นข่าวอยู่วะฟ้า